เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมผู้หญิงอาหรับชอบใส่ชุดดำกันทั้งประเทศเลย หลายคนคิดว่าศาสนาอิสลามบังคับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยศาสนาไม่ได้กำหนดสีนะคะ แค่บอกว่าให้แต่งกายไม่รัดรูป ปิดมิดชิด และไม่ดึงดูดสายตาค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วชุดดำเพิ่งมาแพร่หลายในยุคหลังน้ำมัน หรือที่เรียกว่า oil boom ค่ะ ในยุคนั้นเนี่ยผู้หญิงอาหรับเพิ่งจะเริ่มออกจากบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นพวกเธอต้องการชุดที่เรียบร้อย สุภาพและใส่ได้ทุกที่ สีดำเลยกลายเป็นเหมือนยูนิฟอร์มแห่งความสุภาพที่ตอบโจทย์ทั้งศาสนาและสังคมนั่นเองค่ะ และที่น่าสนใจก็คือไม่ว่าจะฐานะรวยหรือจน ผู้หญิงอาหรับก็จะใส่ชุดดำค่ะ จึงกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์แห่งความเท่าเทียม แม้จะต่างศาสนาแต่ก็สุภาพเท่ากันค่ะ แล้วใครที่เคยไปอาหรับเนี่ยจะรู้เลยนะคะว่าถึงแม้อากาศจะร้อนขนาดไหน แต่อบายาดำของอาหรับเนี่ยจะเบาสบายใส่ง่ายมากๆเลย จนอบายาสีดำกลายเป็นเครื่องแต่งกายที่เป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าสีดำที่เมื่อก่อนใครๆก็คิดว่าดูน่ากลัว จริงๆ แล้วมันคือสัญลักษณ์ของความเท่าเทียม และความสุภาพเรียบร้อยนั่นเองค่ะ ใครอยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับโลกอิสลามหรืออาหรับ คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ พูดภาษาอาหรับง่ายๆสไตล์ครูพี่ยูอย่าลืมกดติดตามนะ